สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness Life is always on เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
สวัสดีครับผู้ชมนี่คือพารู้พารวยประจำวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคม 2564 ครับพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งทาง TNN ช่อง 16 ครับกับผมอีกบรรพฒนาเพิ่มสุขและทีมงานนะครับวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจที่จะเป็นโอกาสในการต่อยอดในการทำธุรกิจให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับในช่วงแรกนี้นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนั้นมาติดตามวิธีคิดในการต่อยอดธุรกิจจากแมลงครับแมลงนั้นถือว่าเป็นสัตว์ที่มีโปรตีนเยอะมากๆมากถึง 75% ของน้ำหนักตัวของแมลงนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับวิธีคิดของการทำธุรกิจของเจ้านี้ผมว่าน่าสนใจเลยบอกว่าแมลงเนี่ยนะครับตอนนี้บินไปทั่วโลกเลยนะครับความหมายก็คือว่าเขามีการส่งออกในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเขาไปยังต่างประเทศแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากโดยเฉพาะทางฝั่งของประเทศตะวันตกสหรัฐอเมริกายุโรปเนี่ยนะครับเขานิยมรับประทานแมลงติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
วิกฤตโควิดคือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเรา ทุกคน stop แต่เราสตาร์ทเรามีเวลาในการพัฒนาสินค้า ออกแบบ product ต่างๆ คิดวิจัยค้นคว้าเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับแมลง เพราะเราไม่ต้องไปแข่งกับใคร
นั่นก็คือมุมมองของธุรกิจต่อสถานการณ์โควิด -19 ของคุณสไกรอินนาง CEO ห้างหุ้นส่วนจำกัดแมลงรวย ผู้ผลิตแมลงทอดอบกรอบเจ้าแรก และเจ้าเดียวในเมืองไทย ทีมงานมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมโรงงานแมลงรวย 2 ที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งคุณสไกรเล่านะครับว่าแมลงรวยนั้นเริ่มต้นจากแนวคิดว่าคนไทยบริโภคแมลงอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครสามารถทำให้แมลงไปสู่มาตรฐานโลกได้ต่างจากคุณสไกรนะครับที่เห็นโอกาสทางธุรกิจ และคิดจะพาแมลงไทยให้บินไปไกลทั่วโลก จึงได้เริ่มศึกษาความเป็นไปได้ ตลาดการบริโภคแมลงมาตั้งแต่ปี 2560 จนทราบครับว่าใน1ปีคนไทยบริโภคแมลงอย่างน้อย จังหวัดละ 100 ล้านบาท จากการวิจัย การสังเกต การคิดวางแผนอย่างเป็นกระบวนการ มาสู่การผลิตแมลงทอดอบกรอบตามแมลงรวย
ด้วยเหตุผลคืออาหารโลกปัจจุบันมีความเป็นไปได้ที่จะขาดแคลนระยะประมาณ 2050 ประชากรน่าจะประมาณ 9,700 ล้านคน ก็เป็นความไปได้เรื่องหนึ่งก็คือ การทานอาหารที่มากขึ้น ประชากรที่มากขึ้น เราก็เลยพัฒนาส่วนของอาหารที่ทำจากแมลง เริ่มต้นจากแมลงทอดก่อน เพื่อนำเสนอทุกคนให้รู้จักคำว่าแมลงที่ผ่านโภชนาการผ่านโรงงานมาตรฐาน เพื่อไปเข้าสู่กระบวนการต่อไปคือเรามีอีกหลาย product เพื่อนำเสนอคุณ
เชื่อไหมครับว่าทั่วโลกยอมรับว่าแมลงคือแหล่งอาหารด้านโปรตีนที่ดีที่สุด โดยเปรียบเทียบเนื้อสัตว์ 100 กรัม มีโปรตีนราว 25% แต่แมลงมีโปรตีนถึง 65-75% ในแถบยุโรปและสหรัฐอเมริกาก็มีการบริโภคโปรตีนจากแมลงมานานแล้ว ในรูปแบบของโปรตีนผงจากแมลงนำมาประกอบอาหารเช่น พิซซ่า พาสต้า หรือคุกกี้ จากจุดนี้เองทำให้คุณสไกรได้พัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัตถุดิบในรูปแบบของโปรตีนผงจากจิ้งหรีด โดยผลิตภัณฑ์จะมีคุณภาพต้องขึ้นอยู่กับต้นน้ำ นั่นก็คือวัตถุดิบครับ อาจารย์ดนัยสิริบุรี หัวหน้าวิชาธุรกิจการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และที่ปรึกษาห้างหุ้นส่วนจำกัดแมลงรวย กล่าวว่าวัตถุดิบเป็นหัวใจหลักของการผลิตครับ ดังนั้นต้องเริ่มจากฟาร์มที่มีมาตรฐานการเลี้ยงเหมือนกัน ที่สำคัญต้องสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าแมลงซองนี้มาจากฟาร์มไหน กินอาหารล็อตอะไร พ่อแม่พันธุ์มาจากฟาร์มใด ซึ่งทางบริษัทก็มีการทำ contract farming กับเกษตรกรในพื้นที่ จึงต้องควบคุมคุณภาพ เพื่อให้ได้มาตรฐาน GAP ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
Contract ก็จะมีการจดสัญญาไว้ว่า แตกไซส์ไม่เกิน 5% 10% นะ แมลงตัวนี้ชนิดนี้ 1,200 ตัวต่อกิโลจะระบุอย่างนี้เลยครับมีการสุ่มตรวจ ตามที่ผ่านมาเกษตรกรเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ครับพอวัตถุดิบดีปุ๊บส่งผลต่อ อาหารแน่นอนเพราะว่าหัวใจหลักคือวัตถุดิบด้วยของแมลงรวยของเรานี้ปรุงแต่งน้อยมากโซเดียมต่ำไม่มีน้ำตาลเราชูวัตถุดิบแมลงแท้ๆครับ
ด้านมาตรฐานการผลิต คุณสไกรบอกครับว่าเครื่องจักรทั้งหมดได้นำเข้าจากต่างประเทศได้มาตรฐานครับ
โดยเครื่องจักรที่นำเข้าจากต่างประเทศเพื่อมาตรฐานสู่ GMP Codex มาตรฐาน HACCP มาตรฐาน ISO ต่างๆ เพื่อไปสากล product ที่เราพร้อมขายตอนนี้เพื่อสู่ตลาด ซึ่งมีจิ้งหรีดทอดอบกรอบตราแมลงรวยสดิ้งทอดอบกรอบตราแมลงรวย แล้วก็ดักแด้ทอดอบกรอบตราแมลงรวย นี่คือ product ที่เราจะออก product แรก แล้วก็เปิด grand opening ภายในต้นปีหน้า ซึ่งการขายตอนนี้เรามีการจำหน่ายไประดับหนึ่งแล้ว product ที่ 2 ใช้คำว่าเป็นนวัตกรรมอาหารขั้นสูงสุดของแมลง เวย์โปรตีนสกัดจากจิ้งหรีดรสช็อกโกแลตและรสวานิลา เป็นระดับ concentrate เรามั่นใจว่าเราจะเป็นเจ้าแรกในโลกในการ ทำเวย์โปรตีนสกัดจากแมลง ซึ่งยังไม่มีใครสามารถทำได้ เรามีแม้กระทั่งอาหารแบบชาวบ้านที่สามารถเก็บได้เป็นปีๆนั่นคือแจ่วบองสดิ้งเป็นสินค้าของเราที่มีอย.ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เรามีทั้งหมด 10 กว่า product นั่นคือ product ที่เรา วิจัยวิเคราะห์วิจัยวิเคราะห์จนได้โน้ตฮาวทุกอย่างครบแล้ว
ขณะนี้ผลิตภัณฑ์แมลงรวยของคุณสไกรได้ส่งออกไปต่างประเทศแล้วกว่า 10 ประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เกาหลี จีน และแคนาดา คงไม่ไกลเกินฝันของคุณสไกรที่จะพาแมลงไทยบินไปทั่วโลก และคงจะไม่ผิดนักที่จะพูดว่าคนไทยถ้าตั้งใจทำอะไรแล้ว ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
คำพูดของคุณสไกรนั้นน่าสนใจมากๆนะครับในขณะที่ทุกคนนั้น stop แต่ว่าคุณสไกรนั้นสตาร์ทหาโอกาสในการทำธุรกิจท่ามกลางวิกฤตที่ตอนนี้กำลังเผชิญอยู่นั่นเองนะครับล่าสุดเห็นบอกว่าเตรียมที่จะเปิดร้านกาแฟร้านคาเฟ่ร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ทำมาจากแมลงด้วยก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆที่จะสร้างความแตกต่างได้ดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วเอาใจช่วยให้คุณสไกรนั้นประสบความสำเร็จนะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนั้นมาติดตามวิธีคิดในการทำธุรกิจโรงแรมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เจอผลกระทบไปเต็มๆจากวิกฤตโควิด -19 กับโรงแรมที่มีชื่อว่า S Hotel and Resort ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Wisdom X Cash ชีวิต smart ฉลาดใช้โหลด X Cash The Strand Essentially More
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของพารู้พารวยครับผู้ชมครับหนึ่งในธุรกิจที่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการดิ้นรนให้ตัวเองนั้นผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตโควิด -19 อยู่ก็คือธุรกิจโรงแรมนั่นเองนะครับแต่วันนี้มีผู้ประกอบการรายหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับคิดสวนกระแสคนอื่นเขากำลังดิ้นรนกันอยู่เลยนะครับว่าจะทำอย่างไรให้อยู่รอดแต่ว่าสำหรับผู้ประกอบการในเครือ S Hotel and Resort เนี่ยคิดใหม่ทำใหม่นะครับอยู่ในช่วงของการเพิ่มพอร์ตโรงแรม 2 เท่าตัวหรือว่า 9,000 ห้องในช่วง 5 ปีเขามองเห็นศักยภาพอะไรในธุรกิจนี้ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
คุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้เราเลือกจองโรงแรมท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่สถานที่ ไม่ใช่แค่ทำเล ไม่ใช่แค่ห้องพัก บรรยากาศ อาหาร ต้องถ่ายรูปสวย หรือเพื่อการพักผ่อนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรามักจะมองหาประสบการณ์ที่นอกเหนือไปจากนั้น ทั้งการแสวงหาความต่าง กิจกรรม การได้ไปใช้ชีวิตกับธรรมชาติ การรักโลกแบบยั่งยืน ซึ่งเป็นเทรนด์นักท่องเที่ยวชั้นกลางคนรุ่นใหม่ หรือว่ากลุ่ม Millennium Minded ที่ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมและประสบการณ์เป็นพิเศษ เป็นพฤติกรรมที่สอดคล้องทั้งตลาดคนไทยและต่างชาติครับ ซึ่งคุณเดิร์ก คุยเบอร์ CEO แห่ง S Hotel and Resorts เครือโรงแรมของคนไทยนะครับ มองเห็นโอกาสขอสวนกระแส สร้างโรงแรม and Resort แบรนด์ไลฟ์สไตล์ใหม่ ได้แก่ทราย โรงแรมรีสอร์ทระดับบนที่จับต้องได้ ซึ่งประสบความสำเร็จมาจากที่มาลดีฟส์เชื่อนะครับว่าจากการศึกษาตลาดมานาน ความต่างจะเป็นจุดขายทำให้ปีนี้ก็มั่นใจนะครับว่าจะสามารถลุยเปิดตัวโรงแรมใหม่ตั้งแต่ไตรมาสแรก แม้จะเป็นทำเลที่ขาลงเพราะไม่มีชาวต่างชาติช่วงนี้ ได้แก่เกาะสมุย ซึ่งจะเปิดบริการเป็นที่แรกในเดือนเมษายน ชูความเป็นส่วนร่วมกับชุมชน และยังมีที่จะเข้าไปบริหารนะครับทั้งที่ลากูน่าภูเก็ตรวมทั้งเกาะพีพีสำหรับแบรนด์ทรายนี้ก็คาดว่าในปีนี้จะทยอยเปิดได้ 6 แห่งทั่วประเทศ ส่วน Neighbor จะเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์รองลงมานะครับที่เจาะตลาดกลางแต่ชูมาตรฐานเท่ากับ luxury ชูแรงบันดาลใจจากท้องถิ่นนั้นๆเน้นการเป็นส่วนร่วมกับธรรมชาติทำเลก็จะมีทั้งชายหาดภูเขาหรือแม้แต่ในเมืองเน้นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ใช้ชีวิตด้วยดิจิทัลครับโดยยกตัวอย่างนะครับเช่นเขาจะใช้เทคโนโลยีมาสร้างประสบการณ์ที่ไร้รอยต่อตั้งแต่แอปพลิเคชันที่สามารถใช้จองเช็คอินมี room service สามารถสั่งอาหารท้องถิ่นมาเสิร์ฟถึงห้องได้เป็นต้น หรือมี Facility นะครับอย่างเช่นเล่น Be Well ที่เอามาใช้เป็นกิมมิคเป็นสปาเพื่อสุขภาพและควบคู่กับธรรมชาติรวมทั้งมีกิจกรรม DIY อย่างการผสมเครื่องหอมที่ใช้ระหว่างการเข้าพักด้วยตัวคุณเอง ขณะที่แผนระยะยาวนะครับ 5 ปีนี้ก็จะขยายพอร์ตโรงแรมในเครือที่มีทั้งมาลดีฟส์สหราชอาณาจักร มอริเชียส ฟิจิ และก็ไทย รวมทั้งอีกหลายๆแห่งนะครับ ไปจนถึงที่เป็น partner กันนะครับในเครือ Hard Rock และ Holiday Inn ก็จะขอเพิ่ม portfolio ให้เป็น 2 เท่าจาก 39 แห่ง ราว 4,600 ห้องให้เป็น 82 แห่ง หรือประมาณ 9,000 ห้อง ใช้งบลงทุนปีละ 1-2,000 ล้านบาท โดยเน้นในไทยและเอเชียที่มีศักยภาพพร้อมทุกด้าน ชูนะครับว่าเมื่อโควิดมีวัคซีนและสัญญาณเปิดให้เข้าประเทศมากขึ้นกำลังซื้อต่างชาติโดยเฉพาะชาติยุโรปต้องการจะมาไทยมากที่สุดในเอเชีย ผู้บริหาร S Hotel รับนะครับว่าท้าทายกับการปรับแผนในทุกด้านที่ได้วางไว้ตั้งแต่ 18 เดือนก่อน โดยมองสถานการณ์มุมบวกนะครับว่าโควิดนั้นทำให้เห็นตลาดกลุ่ม Smart Travel ที่เติบโตชัดเจนขึ้น เห็นได้จากการค้นหาในช่องทางดิจิทัลที่เพิ่มถึง 70%
COVID just helped us to accelerate a bit, particularly knowing the market research that we had. It is clearly what happens now. So that's why we're deploying it faster and we wanted to roll out sooner.
โควิดช่วยเร่งให้ มัน confirm ว่าแพลตฟอร์มนี้ต้องรีบ launch ให้เร็วให้เร็วที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่า เพราะว่าจริง ๆ แผนนี้มันอยู่ในแผนที่เรา foresee มาพักใหญ่ ๆ แล้วว่าจริง ๆ Smart Travel มันโตขึ้นเรื่อยๆ คนปัจจุบันเนี้ยเรียนรู้ที่จะอยู่กับการ Booking ผ่านดิจิทัลแล้วก็เป็น Digital Consumer เยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตอบโจทย์ว่า อันเนี้ยถูก plan ไว้ก่อนมานานแล้ว ส่วนทรายก็เหมือนกัน เพราะว่าต้นแบบเนี่ยอยู่ที่มาลดีฟอยู่แล้ว แล้วเราก็เตรียมไว้อยู่แล้วว่ามันควรจะต้องมีทรายเหมือนกันที่เป็นณตอนนี้ยังเป็น Beach Destination Hotel อยู่ภายใต้แบรนด์เดียวกัน ค่ะ
S Hotel ชี้นะครับว่าจะไม่เล่นกลไกราคาอย่างที่หลายแห่งใช้ตอนนี้ แม้จะอยู่ในภูเก็ตและสมุย ซึ่งเป็นพื้นที่ฟื้นตัวช้า แต่จะเน้นให้ความคุ้มค่า และสื่อสารแบรนด์ที่หรูหราให้เข้าถึงง่ายและสนุก ส่วนการปรับ position ตลาดจากต่างชาติเป็นตลาดคนไทย ถือเป็นความท้าทายนะครับที่ต้องเปลี่ยนแผนกันโดยสิ้นเชิง
แผนเปลี่ยนค่ะแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าจากเดิมเนี่ย landscape เดิมเนี่ยมันเป็น portfolio ที่เราบริหารเรื่องของ nationality ที่จะเข้ามาพักใช่ไหมคะ แต่พอมันเกิดการปิดประเทศปิด border เนี่ยเราก็ shift totally เลยนะคะ โดยที่เราหันมาโฟกัส domestic มันไม่ใช่แค่แผนในการทำ ads โฆษณาหรือ target segment เปลี่ยนอย่างเดียว มันคือแผนของ promotion ก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่า culture และ lifestyle แล้วก็สิ่งที่เขา looking forward ที่ จะได้รับแล้วรู้สึกว่ามัน worth for money หรือมันดีสำหรับเขาเนี่ยมันก็จะต่างกัน
ทว่าแม้จะต่างกันมาก แต่กลุ่มคนรุ่นใหม่ในประเทศที่เป็น Luxury Mid Scale นั้น ก็เปิดรับการเป็นส่วนร่วมกับชุมชน และสิ่งแวดล้อม แบรนด์ Neighbor ที่มาจากคำว่าเพื่อนบ้าน จึงสะท้อนการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน อันเป็นเป้าหมายสอดคล้องกับ UN ทั้งการลดมลพิษ ใช้พลังงานทดแทน การก่อคาร์บอนต่ำ โดยทางเครือ SHR นั้นก็ได้รับรางวัลด้านสิ่งแวดล้อม ระดับทวีปเอเชียเมื่อปีที่แล้วครับ และปิดท้ายว่าทิศทางในปีนี้หากโควิดยังไม่ซาประเมินว่าอาจจะต้องรอถึงปลายปี จึงจะมีแขกต่างชาติ แต่ทั้ง Sign และ Neighbor ก็สามารถรองรับทั้ง 2 ตลาด ด้วยคอนเซปต์ คอนเทนต์ story และการสร้างประสบการณ์ตลอดการพัก ความคุ้มค่าจนถึงอาหารที่มากกว่าอร่อย ก็คือการผูกโยงกับท้องถิ่นครับ จิรสวัสดิ์เกษรัตน์ถ่ายภาพ รัตภูมินินสิริ รายงาน
วิธีคิดของผู้ประกอบการ S Hotel and Resort ผมว่าน่าสนใจนะครับ คือการวาง positioning หรือว่าการวางตำแหน่งของโรงแรมของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีความยืดหยุ่นอย่างมาก สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นั่นเองนะครับ น่าสนใจมาก เอาใจช่วยนะครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามโครงการดีๆกับโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิตทางทีมงานจะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดไหน ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Mulberry Grove คอนโดที่ออกแบบเพื่อทุกเจเนอเรชัน TNB Media Global Vibrate Happiness บริษัท ผักด็อกเตอร์ 1993 จำกัด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพารู้พารวยครับสำหรับในช่วงนี้ทางทีมงานของเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไปติดตามผลของโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิตนะครับโดยตัวโครงการนั้นก็จะมอบกล้าไม้ให้กับชาวบ้านในชุมชน แล้วก็ไปเพาะปลูกกันเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ชาวบ้านชุมชนบางวัวจังหวัดฉะเชิงเทรากำลังช่วยกันนะครับในการนำต้นไม้ใส่ถุงพลาสติกเพื่อขนขึ้นรถกระบะก่อนจะนำไปส่งยังสวนสาธารณะหนองจอกกรุงเทพ หลังจากที่ทางโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิตได้นำกล้าไม้มามอบให้กับชาวบ้านดูแลเป็นระยะเวลา 3 เดือนพร้อมกับมอบเงินค่าดูแลกล้าไม้งวดละ 5,000 บาทซึ่งกล้าไม้ก็ได้เจริญเติบโตพร้อมนำไปใช้ประโยชน์แล้วนะครับโดยส่วนหนึ่งจะนำมาตกแต่งสร้างพื้นที่สีเขียวในเขตกรุงเทพและอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปใช้เป็นประโยชน์ในชุมชนอย่างเช่นพื้นที่วัดโรงเรียนสวนสาธารณะและสถานที่ราชการอีกหลายต่อหลายแห่งครับ
โครงการเนี่ยเขามาให้ชาวบ้านได้รับเงินน่ะในช่วงโควิดเนี่ยแต่เราก็อยากจะให้ต้นไม้มัน งอกงามเจริญเติบโตสมบูรณ์แบบไม่ใช่ว่าเราได้เงินแล้วเราไม่ใส่ใจบางครั้งก็ ผูกพันกันนะ เหมือนกับเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอ่ะมันก็ต้องมีความผูกพันกันอ่ะผมที่บ้านมาเลี้ยงหมานะแต่ว่าผูกพันกับมันอ่ะเวลาเหมือนต้นไม้เนี่ยเรารดน้ำทุกวันทุกวันน่ะเราก็ผูกพันกับมัน ถ้าไม่มีใครมาผมก็ต้องมาทำเองเพราะว่าสงสารเดี๋ยวโดนแดดโดนอะไรมันจะตายนะสงสาร
การส่งมอบกล้าไม้ครั้งนี้ก็จะมีด้วยกัน2ชุมชนนะครับในจังหวัดฉะเชิงเทราได้แก่ชุมชนบางบัวคณารักษ์และชุมชนบางไผ่ชุมชนละ 18,000 ต้นรวมทั้งสิ้นก็ 36,000 ต้น ซึ่งกล้าไม้ทั้งหมดก็จะนำไปไว้ที่สวนสาธารณะหนองจอกและทางกทม.ก็จะนำไปใช้ประโยชน์ตกแต่งตามชุมชนแต่แก่วัดโรงเรียนสถานที่ราชการรวมทั้งก็จะนำมาปลูกทดแทนต้นไม้ที่ล้มตายไปครับ
ก็คือน่าจะแจกตามชุมชนนะคะ อย่างเช่น วัดป่ามงคลมุนีนาถเพราะว่าตอนนี้ต้องการคือขาดต้นไม้เยอะ คือท่านต้องการสนับสนุนต้นไม้ด้านนี้ แล้วก็ตามจุดโรงเรียนต่างๆ ที่มาขอความสนับสนุนกับทางสวนหนองจอก นะคะ แล้วก็อาจจะปลูกภายในสวนเพื่อที่จะให้อนุรักษ์ กับพวกนักเรียนนักศึกษาที่มาศึกษาในนี้ว่าให้รู้จักต้นไม้ป่าพวกนี้นะคะ
นี่ก็ถือเป็น2ชุมชนแรกๆนะครับที่ได้ดูแลกล้าไม้จนครบ3เดือน และระหว่างนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะทยอยไปตามชุมชนต่างๆที่ให้ชาวบ้านไปดูแลได้กลับมาใช้ประโยชน์ในเขตกรุงเทพสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองให้กับสังคมสร้างอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับสถานที่ต่างๆและให้กับทุกๆคนครับ
นั่นคือภาพความสำเร็จและภาพแห่งความสุขของคนในชุมชนที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับในช่วงนี้พาผู้ชมไปอีกพื้นที่หนึ่งอยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับแล้วก็เป็นการมอบเงินงวดที่ 2 ให้กับชาวบ้านในชุมชน โครงการเดียวกันครับ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิตครับ เจ้าหน้าที่จากโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิต by MQDC นำทีมลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนวรดิตวิทยาประสูติจังหวัดอ่างทองครับเพื่อนำเงินงวดที่ 2จำนวน 5,000 บาท ไปมอบให้กับตัวแทนเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้อยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของวัดโบสถ์วรดิตที่ให้การอุปการะเด็กจากหลากหลายสถานะครับทั้งเด็กกำพร้าเด็กยากจนแล้วก็เด็กที่มีปัญหาครอบครัวจากการหย่าร้างของคุณพ่อคุณแม่จนในปัจจุบันทางวัดให้การอุปการะเด็กทั้งชายและหญิงกว่า 300 คนโดยการให้ที่อยู่อาศัยรับผิดชอบเรื่องอาหารทั้ง 3 มื้อจากการดูแลเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องอุปโภคบริโภคตลอดจนให้การศึกษาฟรีแก่เด็กที่อุปการะเอาไว้ตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งแต่ละเดือนทางวัดก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงในช่วงโควิด ในช่วงที่ผ่านมาทางวัดเองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักครับเนื่องจากว่าญาติโยมที่มาทำบุญลดน้อยลงส่งผลทำให้เด็กๆที่อุปการะเอาไว้ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิต by MQDC ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับลงพื้นที่ในทันทีเพื่อให้การช่วยเหลือทั้งโรงเรียนและก็วัดโดยการให้เงินช่วยเหลืองวดละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนแก่ 40 ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบเพื่อแลกกับการดูแลกล้าไม้ให้สมบูรณ์ครับ เป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับรอบนี้หนักหน่วงมากจริงๆนะครับรวมไปถึงทางวัดด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมาคนอาจจะไปทำบุญน้อยลงแต่ว่าค่าใช้จ่ายของทางวัดโดยเฉพาะวัดนี้ครับไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเพราะว่าต้องดูแลอุปการะน้องๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิต by MQDC ก็สามารถตอบโจทย์แล้วก็ตอบแทนคืนสู่สังคมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโครงการที่จะต้องสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยนะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดสำหรับพารู้พารวยประจำสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับก็จะมีเรื่องราวทั้งต่อยอดโอกาสในการทำธุรกิจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณผู้ชมรออยู่นะครับทาง TNN ช่อง 16 ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งครับช่วงนี้ผมอิมพลและทีมงานลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ